AORUS Z270X Gaming 9 นะครับ เป็นตัวท็อปตัวเรือธงหรือว่า flagship ตัวนำเสนอ present เลยของ Gigabyte ในซีรีส์ AORUS Gaming นะฮะด้วยความท็อปเองเนี่ยเขาจับใส่ทุกอย่างเข้ามาอยู่ในเมนบอร์ดตัวนี้ เพราะฉะนั้นฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการจะใช้ต้องการจะเชื่อมต่อ ไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ามันจะไม่มีตัวนี้มีให้หมด ใครที่กำลังมองหาเมนบอร์ดจาก Gigabyte ที่เป็นตัวท็อปๆอยู่ ต้องจัดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาดู bundle มีอะไรบ้างนะครับ แล้วตัวนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะดูกัน แล้วก็จะทำให้ดูด้วยว่า set BIOS ยังไง ไฟ RGB ยังไงนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทดสอบเรื่องของการปรับแต่ง setting หลังจาก overclock แล้วเนี่ย มันแน่นไหม มันนิ่งไหม ได้ประมาณไหน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เอาคร่าวๆก่อนเลยนะสำหรับ Gaming 9 ที่เป็นตัวท็อปแบบนี้เนี่ย สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากรุ่นก่อนๆว่าซีรีส์ก่อนๆนะครับ คือเรื่องของไฟ LED RGB ซึ่ง Gigabyte เขาเรียกว่า RGB Fusion สามารถแยกส่วนแยกโซนในการปรับแต่งไฟได้ เดี๋ยวจะได้เห็นกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครนึกไม่ออกหรือว่าอยากจะดูละเอียด สามารถย้อนกลับไปได้นะครับ ไปดูที่เทปรีวิว Gaming 7 อันนั้นผมลองทำให้ดูแล้วว่าการปรับแต่งไฟมันเปลี่ยนอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ ทีเด็ดอีกหนึ่งเรื่องของบอร์ดตัวนี้คือ ตัวนี้เนี่ยมันมี PCIe 3.0 x16 ถึง 4 สล็อต ความสามารถเด่นๆเลยคือการเชื่อมต่อ multi-card 2 way SLI หรือว่า Crossfire เนี่ยมันจะวิ่งแบบ 16x บวก 16x เพราะมันมีชิป PLX ครับนะครับสามารถ boost up lane CPU ให้มันเป็น 32 เลนได้ก็คือ 16 บวก 16 ถ้าเกิด 4 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น SLI หรือว่า Crossfire เนี่ยมันจะวิ่ง 8x ทั้ง 4 สล็อตเลย อีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของตัวนี้ครับ นะฮะชุดการระบายความร้อนด้วยน้ำของภาคจ่ายไฟ CPU ทั้ง 22 เฟสเนี่ยเขาใช้ EK Water Block เป็นแบบไฮบริดคุณสามารถเดินชุดน้ำวน loop เข้าไปก็ได้ หรือจะให้แค่พัดลมผ่านเอื่อยๆ ก็ได้เหมือนกัน เต็มนะครับบอร์ดตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ bundle นะครับ แล้วก็ดูซิบนเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อะไรที่เสริมเติมแต่งเข้ามาเป็นพิเศษ เดี๋ยวเห็นกันครับทีละนิดทีละนิดครับผม อุปกรณ์ bundle ครับ เริ่มมาชุดแรกเลยนะฮะเป็น user manual คู่มือต่างๆ จะอยู่ภายในเล่มนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเปิดดูนะครับ detail ในเรื่องของการเชื่อมต่อการ support รองรับอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงแผ่น software driver นะครับให้มัน 1 แผ่น ถัดมาคือตัวนี้ฝาปิดด้านหลัง Back I/O Panel เนี่ยเขาใช้เป็นสีออกแนว Black Chrome และมันจะมีสายไฟ 1 เส้น ซึ่งด้านหลังนี้ก็เป็นไฟนะครับ เป็นไฟ LED เหมือนกัน สวยงามมีโลโก้ Aorus ด้วยนะครับ ด้านหลังเป็นไฟโฟมแบบนี้ แล้วก็เขาจะให้สายที่เป็น SATA 3.0 ที่เป็นสาย Red Cable นะฮะ หรือว่าสายถัก เป็นสายดำหัวดำแบบนี้เลย เขาให้มาทั้งหมด 6 เส้น บวกกับตัวนี้ครับสติกเกอร์ SATA Label นะครับ อีก 1 ชุด สาย 6 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ Gigabyte G Connector เอาไว้เสียบสายหน้าเคสนะครับ ลงที่เมนบอร์ดเพื่อความง่าย บวกกับจะมีหัวปิดที่เป็นหัวปิดพอร์ต DP ด้านหลังเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็หัว HDMI ให้มาอย่างละหัว เอาไว้ปิดกันฝุ่นกันอะไรเผื่อเราไม่ได้ใช้ ถัดมาครับเป็น bridge นะเชื่อมต่อ Crossfire แบบนี้ถ้าเกิดว่าการ์ดรุ่นไหนยังต้องใช้อยู่ก็ให้มาครับ เป็น bridge อ่อนแบบนี้นะฮะ รวมไปถึง bridge SLI นะครับ bridge SLI แบบนี้จะให้มาทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน อย่างแรกคือ 2 way SLI แบบ HB Bridge นี่มีโลโก้ NVIDIA XLI แบบนี้ สวยงามแล้วก็มี shield แบบนี้ด้วยรับน้ำหนักตัวการ์ดไปในตัว เจ๋ง อันนี้เจ๋ง work เลย ผมชอบนะครับ ถัดมาเป็น 3 way นะฮะ 3 way XLI bridge แข็งเหมือนกันแบบนี้ และสุดท้ายครับเป็น 4 way XLI แบบนี้ ตามที่บอกนะครับ บอร์ดตัวนี้รับได้ถึง 4 way เลยเรียบร้อยเต็มที่ ชุดถัดมาครับ อันนี้คือชุดของเสารับสัญญาณ Antenna Wi-Fi นะฮะ เป็น 2 หัว แล้วก็จะมีนี่ครับ หัวล็อกแบบนี้ เวลาเราเสียบหัวนี้ปุ๊บ หลังเมนบอร์ดเนี่ย หลัง back panel เนี่ย ตามพอร์ต Wi-Fi ของมันเนี่ย เอาหัวนี้ล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่งกรึบนะครับนี่กรึบท่านี้กรึบมันก็จะแน่น เพราะฉะนั้นเวลาขยับเสาขยับสายเนี่ย มันจะช่วยล็อกให้มันแน่น หัวมันจะได้ไม่ขาดไม่พังแบบนี้ อีกหนึ่งชุดครับคือเรื่องของไฟ อันนี้คือเป็นสายเชื่อมต่อความยาวให้กับไอตัว RGB strip แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ RGB แล้ว มันจะเป็น RGBW นะครับ เป็น 5 หัว 5 pin ซึ่งที่บอร์ดก็จะเป็น 5 pin เหมือนกันเขาให้มา 2 เส้นนะครับปั๊บมาอีกยังอยู่กับ RGB อันนี้คือแถบ Overlay เผื่อให้คุณเปลี่ยนได้นะครับ หรือให้คุณไป modify ต่อเพิ่มเติม มันจะเป็นแถบโปร่งใส มีลายเส้นเล็กน้อย นะฮะแล้วตัวนี้คือ อันนี้คือ probe วัด temp ครับเขาให้มา 2 เส้น ซึ่งตัวมันตัวบนตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันจะมีปลั๊กหรือว่าพอร์ตที่เป็น 2 pin เอาไว้วัด temp แล้วคุณก็เอา probe ตัวเนี้ยคุณจะไปวัดกับอะไรอะวัดหลังการ์ดจอไหมหลังเมนบอร์ดไหมหรือว่าวัดลมขาเข้าลมขาออกได้หมดเลยนะครับให้มา 2 เส้น ตัวนี้เป็นตีนตุ๊กแกสายรัดครับ เอาไว้เก็บสายนู่นนี่นั่นโลโก้ Aorus ให้มา 2 เส้นนะครับ ความยาวก็พอประมาณ สุดท้ายหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็น door hanger door hanging เอาไว้แขวนหน้าประตูนะครับ Aorus do not disturb แล้วก็ Aorus enter สามารถเข้ามาได้ เรียบร้อยครับ bundle โหเยอะมากเลยนี่พยายามสรุปให้จบเร็วๆนะ ส่วนตัวเมนบอร์ดครับ form factor ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น X10 ATX นะฮะหรือว่า EATX ทุกๆ ครั้งผมพยายามจะบอกว่าถ้าเกิดให้ดูขนาดของ EATX เนี่ยต้องดูตรงนี้ พอมันเกิน น็อตรูตัวสุดท้ายนะครับมาอีกประมาณ 1 นิ้วมันจะกลายเป็น EATX ทันที เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเคสหรือจะเอาไปใส่กับเคสอะไร เคสคุณต้องรองรับ EATX นะครับ มันจะใหญ่กว่า ATX ปกติประมาณ 1 นิ้ว เพิ่มความกว้างเข้ามา PCB จะเป็นสีดำด้าน และโทนสีของอุปกรณ์จะเป็นดำซะส่วนมากนะครับ capacitor ทุกตัวเป็นสี black chrome หมดเลย แล้วก็จะตัดกับโทนที่เป็นสีขาวของ cover ต่างๆ chipset เองนะครับ หรือจะเป็นตรงนี้ฮะ cover Black IO Panel ที่เป็นโลโก้ Aorus รวมไปถึงซาวตรงนี้ด้วยก็เป็นสีขาว ส่วนไฟ LED RGB Fusion นั้นมีอยู่ตำแหน่งหลักคือเส้นนี้นะครับ แล้วก็ชุดภาคจ่ายไฟ CPU สล็อตแรมนะครับ รอบเลยนะฮะทั้ง 4 สล็อต แล้วก็ตรงนี้ครับแถบ Overlay แล้วก็จุดตรงนี้ รวมไปถึงสล็อต PCIe นะครับ หรือว่าโซนที่เป็น expansion slot สามารถแยกโซนกันได้ เดี๋ยวจะเห็นนะครับว่ามันแยกกันยังไง แยกได้ทุกสีเลย แยกฟังก์ชันการกระพริบด้วยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราว่ากันลึกๆเลยครับ Socket CPU ครับเป็น Intel LGA 1151 ได้หมดทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gen 6 Gen เก่าหรือ Gen 7 Gen ใหม่ตอนนี้ ชุดภาคจ่ายไฟ CPU ไม่ต้องพูดถึงฮะ Gigabyte เวลาทำเมนบอร์ดตัวท็อปเนี่ย เต็มเหนียวมากสำหรับตัวนี้นะครับ 22 เฟสเรียงกันอยู่ทั้งด้านข้างและด้านบน และทีเด็ดที่บอกชุดระบายความร้อนด้วยน้ำของชุดภาคจ่ายไฟ CPU ใช้ EK Water Block เป็นอลูมิเนียมไดสีดำอยู่ด้านในและมี heat pipe เดินอยู่ 1 เส้นเป็นตัว L แบบนี้ ทางน้ำจะเข้าจะออกยังไงดูให้ดีแล้วแต่คุณวางแล้วแต่คุณจัด ฝาตรงนี้เป็นออกแนวพลาสติกที่แบบว่าขุ่นๆนะ เพราะฉะนั้นมันจะมองเห็นนิดๆนะครับด้านใน ตรงนี้คือโลโก้ EK ผมขอไม่แกะสติกเกอร์แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดแกะออกมาปุ๊บมันเป็นโลโก้ EK เลยชัดเจนนะฮะให้ดูชุดภาคจ่ายไฟเต็มๆอีกทีนึงครับว่า 22 เฟสเวลาเรียงกันเป็นตับเนี่ยมันยังไง เยอะนะครับหนึ่งคือเรื่องของความนิ่งของไฟเลี้ยงให้กับ CPU นะครับ แล้วก็ความเสถียรแล้วก็เรื่องของความสามารถในการ overclock มาเต็มแน่นอนนะ Expansion Slot ความพิเศษมันอยู่ที่ว่า PCI Express เนี่ยมีทั้งหมดที่เป็นสล็อตยาวนะครับ มีทั้งหมด 4 สล็อตนะครับ จะวิ่ง 16 8 16 8 นะครับ ถ้าเกิดคุณ multi 2 way ไม่ว่าจะเป็น SLI หรือว่า Crossfire 16 บวก 16 เพราะมันมีชิป PLX อยู่บนบอร์ดตัวนี้นะครับเป๊ก PEX 8747 ทำให้มัน boost up เลน CPU เพิ่มนาจากที่ CPU มันใส่มา 12 เลน16 เลนเนี่ย มันจะกลายเป็น 32 เลนทันทีก็คือ 16 บวก 16 แต่ถ้าเป็น 4 way เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะเป็น 8 8 8 8 นะครับ ทีนี้มันจะมี PCIe 3.0 x1 แบบปลายปิดอีกนะครับ1สล็อต แล้วก็ 2 สล็อต ส่วน M.2 ครับเขาให้มา 2 สล็อต M.2 ทั้ง 2 สล็อตนี้ รับความยาวของการ์ด M. ได้ไม่เท่ากัน ด้านบนเนี่ยจะได้ 4 ไซส์ยาวถึง 110 แต่ด้านล่างนะครับได้แค่ 3 ไซส์ยาวถึง 80 support เหมือนกันนะครับสำหรับ interface ได้ทั้ง SATA 3.0 6 กิกหรือจะเป็น PCIe X4 Gen 3 นะครับ 32 กิกได้หมดเลยทั้งบนและล่าง พอ SATA 3.0 นะครับเขาให้มาทั้งหมด 8 พอร์ตด้วยกัน ปั๊บปั๊บเห็นไหมครับ 2 4 6 8 แต่ถ้าเกิดเป็น SATA Express เนี่ยจะเหลือ 1 2 3 นะครับ 3 พอร์ต SATA Express แล้วก็มี U.2 มาให้ถึง 2 พอร์ตด้วยกัน U.2 เนี่ยตอนนี้นะผมเห็นจะเป็นแค่บอร์ดตัวรุ่นท็อปๆรุ่นใหญ่ๆ เท่านั้น ถึงจะมี U.2 มาให้ ตัวนี้ให้มาถึง 2 พอร์ตนะครับสำหรับอุปกรณ์ Intel SSD Sound on board ตัวนี้นะครับ ตัวโหดเหมือนกันนะฮะ Creative Sound Core 3D เป็น 4 Core Processor สำหรับ chipset นะครับ ZXRI Creative ตัวนี้ปิดอยู่ มีไฟ LED นะครับ RGB Fusion และที่สำคัญอุปกรณ์ทุกอย่างเป็น Top High Grade ทั้งหมด เรื่องของเสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ สามารถปรับแต่งลูกเล่นได้ เดี๋ยวทำให้ดูผ่านซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Creative Sound Pro Studio นะครับ และทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้นิดนึง เขาจะมี Op Amp อยู่ 1 คู่เห็นไหมครับ อันนี้สำหรับ Back Panel แจ็ค 3.5 มิลด้านหลัง แยกซ้ายขวานะครับ LR นะฮะ และ Op Amp ตัวนี้ครับสำหรับ Front Header Panel โอ้โห และมี Dip Switch คุณสามารถปรับได้นะครับ สมมติว่าคุณจะ boost อันนี้คือโหมด default ถ้าเกิดว่าคุณจะ boost เสียงให้มันออกมาดัง 6 เท่า หรือว่า boost decibel เนี่ยนะคุณก็ปรับเอา มันจะมีด้านหลังบอร์ดนะครับสวิตช์หนึ่งแล้วก็ด้านหน้า header panel นะครับอีกสวิตช์หนึ่งแยกกันนะครับมันจะบอกชัดเจนเลย F ก็คือด้านหน้าเคสนะครับสายต่อไป R ก็คือ rear ก็คือ back panel นี่ฮะทีเด็ดเดี๋ยวทำให้ดูครับว่าเสียงเป็นยังไง แล้ว back L panel จะเต็มซ้ายมือสุดครับ PS2 Combo Mouse และ Keyboard ด้านล่างเป็น USB 2.0 DAC Up นะครับสามารถ adjustable หรือว่าปรับแต่ง voltage ได้ก็คือสมมติว่าคุณใช้หูฟังที่ต้องเป็น USB DAC เนี่ยคุณเสียบเข้าพอร์ตนี้สีเหลืองนะครับเลือกเอา หรือว่าพวก gaming gear ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงเยอะๆ ที่มีไฟ RGB อะไรเงี้ยเสียบเข้าตรงนี้นะครับมันจะจ่ายไฟเยอะหน่อย ถัดมาเป็นตัวนี้ครับเสา 2T2R ที่เอาไว้เชื่อมต่อไอตัวรับสัญญาณ Wi-Fi antenna นั่นแหละ เสียบทั้ง 2 หัวเลยนะครับเป็นไงฮะบอร์ดตัวนี้ให้ฟังก์ชันในเรื่องของการรับสัญญาณไฟWi-Fi มาด้วย ตัวนี้ครับ นะฮะด้านบนจะเป็น Display Port นะครับด้านล่างจะเป็น HDMI Go Jack ทั้งคู่เลย USB นะครับ 3.1 Gen 1 สีฟ้า 2 พอร์ต ตัวนี้เป็น USB 3.1 Type C นะครับแล้วก็ 3.1 Type A ที่เป็นสีแดง ตัวนี้เป็น 2.0 นะครับสีขาว ส่วน RJ45 พอร์ต LAN ครับ ตรงนี้เนี่ย มันเป็น Dual Gigabit LAN ยังไม่พอนะครับ มันรวมมาเลยฮะ เป็น killer ทั้งหมดเลย คู่นี้ก็ killer Wi-Fi AC ก็ killer นะครับ โคตรเลยไม่รู้จะแรงไปไหนนะครับ เรื่องของการรับสัญญาณ wireless แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตผ่าน LAN สุดท้ายครับ Audio Jack 3.5 มิล Go Jack ทั้งหมด นะครับซาวที่ผมบอกเป็น Core TD และด้านล่างตรงนี้ก็เป็น SPDIF ซาวแบบดิจิตอลนะครับ output ให้มาด้วยฮะ อีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปดูผลทดสอบกันนะครับ ในเรื่องของการเซต BIOS การ overclock ปรับแต่งอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะฮะแล้วก็ RGB เป็นยังไงเรื่องของซาวเสียงเป็นยังไง ผมจะบอกก่อนว่าปลั๊ก PWM ของบอร์ดตัวนี้ให้มาถึง 8 หัว 8 พอร์ตเป็นไฮบริด นะครับไฮบริดในที่นี้คืออะไร ไฮบริดในที่นี้คือสามารถเสียบอะไรก็ได้นึกออกปะไม่ว่าจะเป็น water pump เป็นพัดลมเบา พัดลมแรงนะแม่งได้หมดเลย เขาให้มาทั้งหมด 8 พอร์ตนะครับ อยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 PWM 4 หัว 4 pin นะครับ และไอสาย temp probe วัด temp ที่เขาให้มา 2 เส้น bundle มันมีปลั๊กอยู่ตรงนี้ ผมจะชี้บริเวณก่อน ตรงนี้ 1 หัว นะและด้านล่างตรงนี้ใกล้ๆกับฐาน CMOS อีก 1 หัว นะครับ และอีกหนึ่งส่วนคือเรื่องของหัว 5 pin ที่เป็น RGBW ที่เอาไว้ต่อ strip header นะครับ อยู่ตรงนี้ทั้งคู่เลย นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันโดยรวมทั้งหมดของบอร์ดตัวนี้ วันนี้น่าเสียดายครับที่ผมไม่มีการ์ดรุ่นเดียวกัน ที่สามารถเชื่อมต่อ SLI ได้ ไม่งั้นจะจัดเต็มไปแล้วอยากจะรู้เหมือนกันว่าพลังหรือว่า performance ของตัว 16x บวก 16x เนี่ยมันจะเป็นยังไงขนาดไหน ไม่งั้นก็จัดเต็มมาแล้ว แต่วันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ ไม่น่าจะอายใครแล้วแหละนะ แค่นี้ก็เต็มที่แล้วล่ะ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เวลาประกอบ ชุดแล้วเนี่ยไฟมันประมาณไหนนะเซตอะไรยังไงไม่ยากเลยครับ ขอแค่ดูช้าอย่าไป skip ข้าม ดูช้าๆไปเรื่อย สิ่งที่คุณได้ไปน่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่ใช้รุ่นใกล้เคียงหน้าตา BIOS ใกล้เคียงโหมดเดียวกัน ก็สามารถปรับแต่งตามผมได้ ไม่ยากไปดูครับ การ Setup BIOS ของ Z270 Gaming 9 ตัวนี้นะครับ อันนี้คือหน้าแรกเลยเข้ามาจะเป็นแบบนี้ เมาส์ใช้ได้ครับ ลื่นไหลดี ไม่มีหน่วง ค่อนข้างโอเค ถ้าเกิดว่า BIOS ตัวไหนที่เมาส์เป็นแบบนี้นะฮะ จะเข้าเมนูไหนก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อ่ะ ดูกันตรงนี้นิดนึง หน้าแรกเลยนะครับ MET เอ้ยไม่ใช่ MET โทษที MIT นะครับ Advanced Frequency Setting เข้าไป ทำแค่นี้พอนะ ที่ผมแนะนำ ผมจะเซต5 กิกก็คือตัวคูณ 50 แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเปิด XMP ของ RAM Corsair ตัวนี้นะครับ bus 3200 CL 16 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีอะไรอีกไหมหน้านี้ อ่ะ ไม่มีแล้ว เปิดแค่นี้พอนะครับ เสร็จปุ๊บ ให้มาดูที่ Advanced Voltage Setting ครับ Advanced Power Setting ด้านล่างเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมี 2 ตัวที่เป็น Phase Control นะครับ PWM เนี่ย ผมจะเซตให้เป็น High Performance ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ VXG ก็เป็น High Performance ปุ๊บสำหรับที่เล่น5 กิกนะกับ 7700K นะครับ แล้วก็มาที่ปุ๊บ แค่นี้แหละไม่มีแล้ว เดี๋ยวสิ ลืม นี่ถัดลงมา เมื่อกี้เราอยู่ที่ Advanced Power ถูกไหมด้านล่าง 2 ตัวเราเป็น High ถูกไหมฮะ แล้วก็มาที่ CPU Core Voltage ผมจะเซต CPU V Core ให้เป็น 1.395 สำหรับการวิ่งที่5 กิกของ CPU ตัวนี้ แค่นี้ หน้านี้ก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาที่ Smart Fan เลยครับ Smart Fan 5 นะครับเวอร์ชันใหม่ของ Gigabyte ผมจะดูก่อนว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะขึ้นว่าถ้าเกิดเราเสียบพัดลมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะขึ้นรอบพัดลมถูกไหมฮะ มีปลั๊ก CPU fan อันนึง CPU option มีตัวหนึ่งนะครับ System fan มีตัวหนึ่งอ่ะผมเสียบพัดลมไว้ 3 ตัว ซึ่งผมจะเซตทุกตัวให้วิ่งเป็น full speed ให้หมด ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ CPU option ผมก็วิ่ง full speed ให้มันวิ่ง 1,600 รอบให้หมดนะแล้วแต่คุณเซตเลย คุณจะ manual เอาก็ได้แล้วแต่ผมเซตเป็น full speed หมดเลยทุกตัว ง่ายๆแบบนี้ แค่นี้ไม่ต้องกดเซฟด้วยสำหรับหน้าเซตพัดลมนะครับ ที่เหลือผมแทบไม่ทำอะไรเลยนะ เรียกได้เลยว่าไม่ทำดีกว่านะครับ มีอีกอย่างหนึ่งคือผมเสียบ M.2 SSD เข้าไปตัวหนึ่ง เป็น NVMe ผมก็เข้ามาหน้านี้นะครับ Peripherals ด้านล่างนะครับ จะมี NVMe config ซึ่งมันไม่ต้อง config อะไรเลย มันเป็น Auto Driver อยู่แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ว่าเป็นเห็นไหมฮะ Force MP 500 240 กิกมาแค่นี้บางคนก็งงว่าพี่ใช้ SSD M.2 ถ้าเป็น NVMe เนี่ยต้องเปิดอะไรไหมสำหรับบอร์ดตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นี้ครับนะฮะส่วนหน้าที่เป็นการเซฟโปรไฟล์เนี่ยมีให้เลือกถึง 8 โปรไฟล์ เนาะผมก็ใส่เข้าไปอ่ะ เป็นชื่อหนึ่ง วิธีโหลดก็เข้าไปโหลด คุณจะโหลดจากโปรไฟล์ไหน มันก็มีไล่มาตามที่คุณล็อกไว้ เซฟไว้ แค่นี้ นะครับ ไม่มีอะไรยาก กด F10 เพื่อเซฟแล้วก็ setting เข้า Windows ไป เข้า Windows ก็เช็คค่าเลยครับ CPU Z นะฮะ โอเค ชื่อ CPU ตรงครับ 77K ปั๊บ ไฟ vCore ที่เราตั้งไว้ใน BIOS เนี่ยคือ 1.395 ตอนนี้โชว์ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ 1.392 1.404 ธรรมดาครับ Idle ถ้าโหลดก็น่าจะล็อกที่ 1.40 หรือ 1.41 ประมาณนั้น 5 กิกตรงนะครับ ตัวคูณ 50 B clock 100 นะฮะ ไม่มี drop 4 core 8 thread ครบถ้วนครับ ชื่อเมนบอร์ด นี่เลย Gigabyte Technology Z270X Gaming 9 นะครับ BIOS version F2 แล้วแรมล่ะเห็นครบไหม ผมใส่ไป 4 แถวเลย แถวละ 8 กิกก็เป็น 32 กิก Dual Channel Uncore 4,200 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็แรม 3,200 CL16 ตาม XMP เป๊ะ โอเคครับ แล้วก็ลอง Cinebench นิดนึงว่าบอร์ดตัวนี้ set vCore เท่านี้ CPU ตัวนี้ มันโอเคไหมนะครับ กับ Cinebench R15 โอเค เห็น 8 ช่องครบ 900 กว่า ดูประมาณนะครับ เมนบอร์ดแต่ละยี่ห้อเนี่ยไม่ต่างกันหรอก performance เนี่ย diff กันประมาณหลัก 5 คะแนน 10 คะแนน ไม่เยอะครับ ไม่ต้องตกใจที่ความเร็วเท่ากันนะ ความเร็ว CPU เท่ากัน ความเร็ว RAM เท่ากัน สมมติว่าฮาร์ดแวร์ทุกตัวเนี่ย ตัวเดียวกันหมดเลย ยกเว้นเปลี่ยนแค่บอร์ดสลับไปสลับไปเนี่ย performance มันเท่ากันฮะ ให้เดาน่าจะประมาณ 950 960 ปั๊บ 943 นะครับ โอเคครับ Cinebench ได้อยู่ครับ 5 กิกกับไฟ 1.395 ประมาณนี้ ทีนี้มาดูเรื่องของซาวครับ บอร์ดตัวท็อปของ Gigabyte เนี่ย อย่างคราวที่แล้วเนี่ย Z170X Gaming G1 เนี่ยเขาใส่ Sound Core 3D มา ตัวนี้ Gaming 9 ก็ใส่ Sound Core 3D มานะครับ เป็น 4 Core Processor ในเรื่องของชิป Sound แล้วก็เป็น 192K 24 บิต 127 เดซิเบลนะฮะ สุดอะสุดตีนอะเราเปิดเพลงคอไปเดี๋ยวจะลองดูดิ โหมดแต่ละโหมดทำอะไรได้บ้าง นะครับ เอา Pro Studio ก่อน Surround นะครับ ปรับมิติเสียงนะฮะ Crystallizer ครับ ยกกราฟ ใสขึ้นหนักขึ้น ยกทั้งแผงนะฮะ เสียงเบส ได้นะครับ ได้นะครับ Crossover ก็ได้นะครับ แต่ความถี่ Smart Volume ก็มี
爱你有几分？
ปรับโหมดได้ปิดได้ มี Crystal Voice ครับ
我的情，
ในเรื่องการใช้ไมค์ มี Scout Mode คนเล่นเกม นะฮะ set function ในเรื่องของลำโพง headphone นะลำโพงกี่ตัว ตำแหน่งไหนอะไรยังไง calibrate ได้
你有
calibrate ระยะ
我
มิกเซอร์ได้นะครับ ระหว่าง Output ที่เป็น Line Out กับ SPDIF EQ
的情不移，我的爱。
ไม่ชอบย่านไหนเยอะก็เอาลง อยากได้ย่านไหนเยอะก็ยกขึ้น บวกลบทีละ1เดซิเบล ประมาณนั้น
轻的一个
ดูเอาครับ อันนี้ Device Connect นะฮะ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเสียบอะไรแบบไหน มันก็จะมีแนะนำบอกมาว่าให้เสียบช่องไหน
深深的
โอเค เรียบร้อย สามารถปรับ volume ตรงนี้ได้เลย
叫我思
แจ๋วแจ๋วผมชอบ EQ สุดแล้ว ยกกราฟนะครับ สบายๆ นี่ครับคือเรื่องของเสียง แล้วเสียงที่ได้ออกมาก็สุดครับ ตามสไตล์ Soundcore จะเป็นแบบนี้ครับ Creative Soundcore 3D โอเคครับผม
我爱你有几分？
และเรื่องสุดท้ายนะครับ บนบอร์ดตัวนี้ Gaming 9 RGB Fusion โคตรเยอะ และที่สำคัญตำแหน่งในการเปลี่ยนเนี่ยแยกกันหมดเลย เอาตรงนี้ก่อน Sound 1 จุดนะครับ แยก Expansion Slot 1 จุด แยก ตรงนี้ Chipset รวมกับตรงนี้นะครับที่เป็น Overlay Slot RAM นะฮะทั้ง 4 สล็อตแยกนะครับ สีอะไรก็ได้ แล้วก็ชุดภาคจ่ายไฟของ CPU ก็แยก ตรง Back of Panel ที่เป็น cover ของตรงนี้นะครับ ที่เป็นโลโก้ Aorus ก็แยกออกมาเหมือนกัน ซึ่งตรงโลโก้ Aorus แม่งสามารถเปลี่ยนสีแยกกันได้ 2 จุดด้วยในตัวมันเองเนี่ย แล้วในแต่ละจุดสามารถเลือกฟังก์ชันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Pulse เป็น Static นะครับ หรือจะเป็น Flat เห็นไหมครับ มันสามารถแยกได้กันเยอะเลย อย่างเงี้ยแล้วแต่คนชอบเลยนะฮะ อันนี้เป็น Pulse ผมเซตไว้ที่เหลือผม Static หมด แล้วก็ตรงชุดภาคจ่ายไฟ CPU ผมให้มันเป็น Flat ไว้ สุดตีนอะเยอะมากอะ Gigabyte AORUS Z270X Gaming 9 เนี่ย ตอนนี้คือตัวท็อปเลยนะครับ ของ Aorus Gaming จาก Gigabyte ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 21,200 บาทณวันที่ถ่ายนี้ 21,200 บาทที่ JB ออนไลน์ส่งฟรีนะครับ ส่งให้ภายใน 4 ชั่วโมงด้วย ถ้าเกิดว่าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล ต่างจังหวัดก็ส่งฟรี อาจจะรออีกวันนึงนะครับ หรือเต็มที่ก็ 2 วันไม่เกินหรอก ง่ายๆแค่นี้นะครับ ง่ายๆทั้ง Gigabyte แล้วก็ง่ายๆทั้ง JB ออนไลน์ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาจะซื้อของเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไม่ค่อยจะเดินทางกันแล้วรถติดมั่งร้อนมั่งโอ้โหฝนตกมั่งลำบากมั่งเหนื่อยมั่งออนไลน์ไปเลยจบนี่แหละนะครับ ทีนี้ครับ ผมจะบอกว่าราคา 21,200 เนี่ย ไม่ได้แพงนะ บางคนมาอุ้ยทำไมแพงจังว่าข้าม 20,000 คุณลองคิดกลับไปกับตัว Z170X ที่เป็น Gaming G1 ตัวนั้นก็ 18,000 19,000 แล้วนะครับ ตัวนี้ 21,000 แล้วฟีเจอร์ฟังก์ชันเพียบกว่าอีก มีไฟ RGB มาอีกนะครับ เป็นตัวใหม่ด้วยสดด้วย และมันก็เหมาะสมกับความที่มันเป็น High End ความท็อป ความ Extreme จริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาวก Gigabyte นะครับ แล้วชอบอะไรที่มันสุด ชอบที่มันเจ๋งจริง High End จริงๆ ของจริงต้องตัวนี้นะครับ เรื่องของไฟถ้าเกิดใครมองว่ามันอาจจะเยอะไปหรือเปล่า คุณก็เลือกเอาสิ เพราะมันเลือกโซนได้จะเปิดตรงไหนปิดตรงไหน แล้วก็โซนไหนจะเอาฟังก์ชันอะไรสีอะไร เลือกได้หมดเลย นี่คือ Gaming 9 นะครับ แล้ววิธีการเซต BIOS เซตยังไงบ้างตรงไหนบ้าง ตามที่ผมบอกเลยไม่ได้ยาก ถ้าเกิดใครดูแล้วทำตามทำได้แน่นอนครับ นิดเดียวเองจริงๆ บางคนเอาไปใช้นะครับโอ้โหเครื่องแรงมากของดีมาก แต่ไม่ setting เลย มันใช่เหรอนะครับเซตหน่อยครับ เราพยายามทำให้ดูทุกรีวิวแล้วว่าวิธีเซต BIOS ของบอร์ดแต่ละบอร์ดมันเซตยังไง แบบนี้เลย โอเคนะครับ ขอบคุณ Gigabyte Thailand ด้วยครับ ที่ส่งบอร์ดตัวนี้ให้เรารีวิวแล้วก็ทดสอบกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าครับที่ support ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมนะครับ ติชมได้เหมือนเดิมคอมเมนต์กันมาฮะถึงไม่ตอบแต่อ่านทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณจริงๆ ช่วยกันนะครับไลค์ Subscribe และก็แชร์ ไม่มีทุกท่าน ไม่มีพวกท่านเราอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้ครับ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ กิจกรรมจะแจกอะไรบ้างยังไง อารมณ์ดีก็แจกเรื่อยๆครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีมีเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแยะมากมาย เราขอของแจกตลอด โหดมาก แต่แน่นอนทุกๆคนน่าจะ happy นะครับ เป็นการตอบแทนกันไป ช่วงนี้เราก็ครบรอบ 2 ปีด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เดินไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบค่อยๆไปนะฮะ เหนื่อยๆแต่ว่าแน่นๆนะครับ น้อยๆแต่ 100%ดีกว่า สุดท้ายนี้ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ